สวัสดีค่ะ ดิฉันพิทยาพรสวยหมาก เลขที่ สามสิบสามมสี่ทับสามค่ะ สิบสิบเอกสะ E สิบ
อาจารย์น่าจะได้ยินแบบ
สิบสิบห้า เพตะ E สิบสิบสองเทระ T สิบเก้าจิกะ G สิบหก เมกะ เมกะ M สิบสาม กิโล K สิบสอง เอ็กซ์โตร H สิบหนึ่ง เดคา ดีเอ สิบลบหนึ่งเดซี สี่ลบสองเซนติ สิบลบสาม มิลลิ สิบลบหก ไมโคร สิบลบเก้า นาโน สิบลบสิบสอง พิโก สิบลบสิบห้า แฟมโตร สิบลบสิบแปด อัสโตร